เด็กนั้นก็คือฮิมิโกะยังไงล่ะพยายามเล่นแค่ตายแม่ง
นะ บาท
โอ้เริ่มหลังไม่ดีเลยผมเนี่ย
มา ไม่บายอีกรอบถ้ามีมก็ต้องเล่นกับมีม
ผ่านเลย
ขอดีๆนะแบบมาถึงกดได้เลย
จั่ว
อ่ะจั่ว หนึ่งใบขึ้น ใช่ควิกชิลแล้วก็เทคทิ้ง จั่ว
จั่ว สวยงาม
เด็กมันก็ดีๆอยู่แล้วไปปรับทำไม ไปโละมันทำไม
เปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนอารมณ์เล่นเปลี่ยนอารมณ์
นะ
คิดอะไรไม่ออกอะ สมองไม่ทำงาน
โคตรเสีย ยังไม่เอาเดี๋ยวหลุดเป็นสองเอา
ตัวหนึ่งครับ
อ่ะตี 8,000
มิดเลย
เอาข้าง
ก็โดนอยู่ดี
ตี
เอาจั่ว
ผ่านเทิร์น
เอ้ยเอาไปดีกับชีวิต
เป็นสตับกูอีก เดินรอ
ใครดี นี่เลย
ไว้ครับตัว ผ่าน
เทิร์นจอ
แวนแล้ว 9,000
ไลท์ที่หนึ่งจอ
หนึ่งแดมครับ
เข้า
9,000เลย
ปล่อยครับ
ฟึบเอาแวนเลย
เอามันออกไปซะ
หนึ่งแดมดอที่ สองแดม
ผ่านเลย
ที่มือหนึ่ง
ใครเธอไม่
จัว
อ้าวมีใคร
จั่วแล้วไรท์เปิด7หาเดอะคอร์ส
ไม่แต่ปัญหา
5
ตัวหนึ่ง
6 7ไม่เจอ
อ๋อมันต้องใส่อย่างนี้มาตัว
อ๋อโอเคโดนยิง ลาก่อน
ลาก่อน
เก็บนอร์มอนหนึ่งใบกลับใต้กองยิงเกรด 2หนึ่งใบถ้ามือ4หรือน้อยกว่าที่โจหนึ่งมือเยอะไม่ได้โจ
ยิง
รีบยิงไปหน่อยนะ
ทำด้วย โอ้แต่ถ้ายิงอยู่ก็จั่วสอง ไปไกลเลยกัน
ฮะ
กูทำอะไรก็ได้เรื่องของกู
1 1 3อ่ะแวนเอ้ยเดี๋ยว
แต่ทันตี
โอ้
เอาตัวนี้วิ่งก่อนก็ได้
ให้หมื่น
เอาตัวบานหนึ่งเอาเก็บขึ้นมือตัวการ์ดหนึ่งใบ
แวนวิ่ง
เข้าเลย
ป่วย6,000
นึกว่าเก็บฮิตซะอีก
หนึ่ง
ได้เดียวได้เดียวใจเย็น
ละเมอ
เอาครับ
อย่าเพิ่ง
ละเมอ
แต่คอมบู
ใจเย็น
ไอ้เหี้ยสติสตังกูเริ่มไม่อยู่กับตัวแล้ว
ดออกไป
แต่
ต่อให้ไม่โม้มึงก็ไม่ขาด
13 แก้เขินก่อนแก้เขินแก้เขิน
กดโซชาร์จสองใบ
ไม่ได้วะ
เอาหนึ่งใบยัดโซอีกหนึ่งใบไปที่เลย
อ่ะเดิน ตีแก้เขินนั่น
คีย์เปล่าอยากได้คีย์อยู่
ไม่ทำอะไรเด็กนี้นะ
จำเป็นว่ะ
เราทิกเกอร์
ไม่อยากไล่ก็อย่าไล่แต่กูไม่ง้อ
เอ้า
ไม่มีอะไรเล่น แถบว่าเก็บ
อ๋อลืมด้วยเฮียมันต้องหยิบตัวมันออกมาโอ้ย
normal เข้ากองไปหนึ่ง ไม่ไงแดมแต่ไม่มีให้หงายแล้วก็ตัวนี้ห้าม 10
อ๋อเมื่อกี้พาวมันต้องเยอะกว่านั้นด้วยไม่ทันแล้ว
ก็
เล่นโม่อยู่ไม่เป็นไร อันนี้โม่ยังเยอะกว่านั้น
แต่
มันวิ่งไง
21
สกิลบัตหนึ่ง
21 15,000เหมือนกัน
ดูเรียเข้าโซแบทเทิลเฉพาะแบทเทิลนี้ ทิกเกอร์ถ้าตกแดมผมเป็นคนได้ทิกเกอร์ จากนั้นผมขอโซตี3ในนี้ ในโซนนับเป็นเกียร์3ขอผมดึงพีจีกับเอโมลงดอก
แล้วไงต่อ
แล้วยิง2แดม
เลยคิ้วเช็ค
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอันนี้ฝั่งนี้บวกหมื่น
บาโซ
ฝั่งนี้เป็น32
โซการ์ดหนึ่งใบ
ยากว่ะปล่อยแล้วกัน อาจจะตายตรงนี้เลยก็ได้เนี่ย
ออเวนนะ สองผมได้จวนหนึ่งบวกหมื่นไม่เป็นไรแล้วอีกอย่าง
เป่าเลยนะ 17 10 17 บวก6 23
โอเคได้อีกจวนอีกหนึ่ง หมื่นผ่านเลยฮะ
25
จังไรใช่ไหม
16 26เอ้ยไม่16 16 21ต้องบวกแค่5,000
ปล่อย
เดี๋ยวคอร์สละ
ที่หาว
แอสโซครับ
ฟอสหนึ่งกับฟอสสองดีกว่า
จบการ์ดหนึ่งใบเอาทุกใบขึ้นมือ
ยังต้องลงเลงอยู่พี่ ยังต้องลงเลงอยู่พี่สี่แดมแล้ว
ภาพติดตาม
หมายความว่ากูคนหนึ่ง
พี่จะดึงทำไมอ่ะพี่จะเอาพี่จะตายผมจะตายอยู่แล้ว
เมื่อกี้แวนตี 12 มีเท่าไหร่
สองเลย
ได้หนึ่งทีได้
ไม่เล่นนานดูเทคแป๊บนะ
ทำอะไรพี่ทำของพี่
ผมปล่อยไม่ได้แล้วตอนนี้
ถอดโซ่หนึ่ง
สต็อปกูไหม
พอคนนี้ พอคนนี้
เอาโอเวอร์ลอดหนึ่งใบ
พอคนนี้คนนี้บวก5,000
ยัดโซ
17เท่าไหร่นะ20
ตัวนี้แล้วได้ทิก
เหลือ 20 แค่นั้นแหละเหลือ20
พลังมันจะไม่ปรับ
ได้เทคได้ชื่อ
กูบวยคนนี้เลยมึงเข้าแล้ว
นับจำนวนบนมือให้นับว่ามีศูนย์
อืม
ถ้ามันเป็นเกรดสามสูงกว่าได้จะไม่เป็นศูนย์
อันนี้ยิงทิ้งไว้รอรับทิก ไอ้รอทิกก็ไม่เข้าเลย
โอ้
เข้าเหรอเออไม่ดิ
อย่างนี้มันเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งโจหนึ่งได้
เดี๋ยวนะ แป๊บนึง
ได้เหรอไม่เกินหนึ่งว่ะยิง
จะเอาคนนี้เอาก็ได้หรอ
นำ normal unit หนึ่งใบจาก drop
เข้า
ไปไว้ใต้กอง
คนนี้ได้
retire rear guard เกรดสองหรือต่ำกว่าคู่แข่งหนึ่งใบถ้ามือมีสี่หรือน้อยกว่าโจหนึ่ง ไม่ได้จำเป็นไม่ได้เขียนบอกว่าถ้า
17 17
retire
17 21 21
ไอ้คำถามนี้ไม่ชัวร์อันนี้
21
ไม่ได้เคยใช้เทคนิคตอนที่ไม่มีเรียน
หมื่นหนึ่งยังไม่มีให้
จัดครับ จัดครับ
ครับ
ใบนี้ถ้าเกิดไม่ได้ยิงเขาผมได้จั่วไหม
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งนำน้องมือของกับโซนของตัวใต้กองการ์ดและเรียกการเกียร์สอง คอสคือการจ่ายเพราะงั้นสิ่งที่ จ่าย
หลักต่อ
จ่ายคอสทำไม่ทำ
ใส่คอ
จ่ายคอสจ่ายได้
แต่
ทำไม่ทำได้ ทำไมอ๋อจะทำมาจวด
ผมได้จั่วไหม
แป๊บนึง
ถ้าผมไม่ได้ยิงเขาผมได้จั่วไหม
มีไทยนะถ้าการ์ดบนมือขึ้นเกิดไว้ต้อง
เอาแค่นี้พอ
ปกติโคลอนของภาษาไทยมันคืออะไรนะ
ต้องมีลูกน้ำแล้วก็มีคำว่าเพื่อ
ไอตัว
ถ้าไม่มีคำว่าเพื่อก็ได้จั่ว
เดี๋ยวนะลูกน้ำคือตัวไหน
ก็จะมีลูกน้ำเป็นวรรคไง
ภาษาไทยคือตัวไหนคือตัวไหน
เนี่ยเห็นปะเนี่ยลูกน้ำเนี่ย
ละเอียดอะ
อ่า
กลายเป็นเรื่องซีเรียสแล้วกูลงใบ
เรื่องละเอียดอ่อน
แล้วไงต่อ
นี้ก่อนเพราะ
อ่ะ
ก็
ยังไงก็ต้องลงอยู่แล้วตัวนี้
อย่างเทคของผมอ่ะมันจะบอกว่าเพื่อใช่ไหม
อืม
เพื่อก็คือต้องทำได้
เหมือน
ต้องทำได้
แต่ถ้าเกิดไม่มีเพื่อก็ ดันเทคให้จบ
อ่ะลงเปิด5 หา3
ไม่เข้าใจความหมาย
ก็คือเทคก็คือดำเนินการต่อไปทำขั้นตอนไหนไม่ได้ก็ช่างมัน
กูทำเทครอก่อนแล้วกัน
อ๋อ ทำตัวได้ถ้างั้นนะ
โอเค
เพราะว่ามันไม่มีคำว่าเพื่อ
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเก็บ
โอเค
เอ๊ะก็ไม่แตกแตกต่างจากใครเลย
เดี๋ยวทางแชทว่าไงเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั้น
เก็บแล้วจั่ว
เอาเทคยุ่นมาเลย
ถ้ารู้ก็ช่วยบอกกันด้วยนะ
เออ
เพราะเรื่องโคลันนี่ มันสังเกตยากจริง
ลงหนึ่งใบหนึ่งโอเค
ไปใช้วันพีครับ
แวนตีถ้ามือสี่หรือน้อยกว่า
ตัวนี้ไม่เก็บไว้เก็บไว้
ว่าเป็นจัดมันดีดีกว่าต้องพูดดี
เผาบวก 5,000
โอ้ยเดี๋ยววันนี้คุณโดนด่าดังเอาอีก
เป็นบทแซง
นะ ได้ดิปกติทำไม่ทำได้แวนเดี๋ยวนะแวนการ์ดทำมือทำได้วันพีทำส่วนหน้าได้ทำส่วนหลังทำ
ไลท์
ตี
ส่วนหน้าไม่ได้ทำส่วนหลังได้ดิจิมอนทำส่วนหน้าไม่ได้ส่วนหลัง
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่สามไอ้มันเป็น 21ตอนนี้
ส่วนหลังได้
มันถึงต้องมีคำว่าเพื่อ
ไม่มันจะสลับกันเกมมันจะสลับกันหมด
อ๋อ 20
วันพีซทำส่วนหน้าไม่ได้ส่วนหลังทำได้
ตอนนี้ยัง 21อยู่ป่ะ 13 8
โปเกมอนทำส่วนหน้าไม่ได้ส่วนหลังทำไม่ได้
13 8 21
ยูกิ ยูกิทำไม่ได้แต่แรกก็ทำไม่ได้เลย
นี้
โอ้ยอะไรของมัน
27
เอาว่านะ
สองใดอะรู้ว่าออแวนอยู่แล้ว
ออแวน จั่ว
อ่ะลงดูสอง ระบายัด
ทิ้งมือ3ใบ
โซออเทคนะหนึ่งใบยัดจากไหนยัดไหนยัดจะท็อปเหรอ
1 2
ยัดแล้วจะท็อปครับ
3
คอสกิลเก็บที่
สแตน บูทจบถ้าแวนสแตนสแตนตาม
สกิลแวน หนึ่งสอง
23ลุกมาจากเทค
ลบสามจากสอง
ทิ้งมือ3ใบบวกอีก 10,000 33 41
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
เก็บที่ ไม่ใช่แล้วไม่ตัว หรือยอม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ 41ตอนนี้ยัง41อยู่
ไม่มี 41
เก็บเก็บลิงก์แปะท็อป
วัดเข้าเลย 43 หรือ 42
ฮะไม่เก็บใต้กอง
กูต้องเหลือไดเดียวถูกไหม
ใช่
แล้วก็จะทำผลของ
ออแวน
trigger นั้นตามเกรดของ
นั่นแหละ
van ฝั่งตรงข้าม
อ้าว
van ฝั่งตรงข้ามเกรดสาม
ตายยากอีกไอสัตว์
ทำงานสามครั้งที่พลังที่พลังแล้วก็ที่พลัง
เอาเว้นจั่ว
อาบาสหนึ่งโซนหนึ่ง
อันนี้ต้องตี ช่วงนี้โจมตีถ้า
แล้วตี
van กับตีเกรด
สแตน
โอเค
เกรดสาม
สแตนตาม
ยูดีที
เอาเปล่าเอาเปล่าให้เอาเปล่า
เป็น 23 van
เมื่อกี้ 41ตอนนี้ต้องตี 50
ที่สามไม่กะ
เอ้ย 23ค่ะ
อ๋อสุดท้ายโปรเทคเลย
ไม่ได้
หนึ่งได้นะ
อ่ะ
23ข้าง 20
van ได้รับ 3 คลิปเป็น 40 คนนี้ให้เกรด8
10 8 18บวก 5 23
32
พอดีเหมือนกัน
โอเค 10
อะไร
นะ
ไม่รับหน่อยเหรอพี่
บวกไป 15,000 25 25
แต่เราบอก
5 ชิ้นเอง
38
เอาเปล่าค่ากูให้
42
อยู่ๆแม่งก็ขี้โม้
ตอนนี้ค่ากูให้
พลัง van ครับ
เฉย
จั่ว
ฮิว พลัง van ครับฮิว
ไอ้เหี้ยโม้ย
ยิงดักเฟสจะยิงดักเฟสนั่นเหรอ
ตีครับ skill ครับ van ฝั่งข้ามเกรด3 counter blast ก๊อปผลของ
ไม่ต้องหรอก
trigger ทั้งหมดที่ van ได้รับใน turn นี้ครับ บวกทั้งหมด 50,000 3 คริเป็น 60,000
ไอ้เหี้ยเราไม่บอกไอ้พลาด
อนิเมะไงอนิเมะช็อตไงอนิเมะช็อต
ไอเดเมช็อต
ได้
อีกแล้วเหรออ่ะเทคอะบัตหนึ่ง
คิวบวกตัวหนึ่ง
เนี่ยแม่งตัดหน้าแบบอนิเมะเลยหน้านี้
27 27
มีเทคนี้ด้วยเหรอ
42
อ่ะอันนี้นะบัตหนึ่งเปิดหกเอาดักเฟสขึ้นมือ
42 52
โอเคโชว์แล้วไงต่อ
ฮะตีเท่าไหร่
โซก็ขึ้นมือไปเลย
ได้รับ5คิดก็เป็น60,000
ขึ้นมือไป
ใช่ ไม่รับเลย
แอบ เก็บ normal ไปหนึ่ง เก็บตัวนี้
ได้นั่นเงินมา
ไม่มี
ไอเทม
นี่แหละเด็กมีมเชื่อ
ไอ้ห้ามเสร็จ
ไม่โปรเทคทูอะไรนะ
ผมเถอะ
ตัวนี้ห้าม
ตัวนี้ห้ามเสร็จโอเค
คนพวกนี้มันกูไม่ได้ไง อ๋อลืม พวกมึงไม่ต้องเสร็จ
ไอ้นี่มัน 9,000นี่หว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยจับ
ทำไม่ได้ตลอดหรอกรู้สึกว่าหมดก็อันนี้
เอาทีหลังก็ได้ไม่เข้านะอันนี้ไม่ยังไม่เข้าก่อน
ผมบอกกันเป็นเด็กมีม
12 อันนี้12
ของไม่ขึ้นเลย
12 12ตีตัวนี้
ไม่สนพม่าเว้ย
อ่ะไปตีฮะ บัตหนึ่ง
และผมเชื่อในโชคชะตา
เก็บไปในคาโซแล้วก็ถอดโซเกสาม
ชาตาขาดอะมือตอนนี้
ไม่เป็นไรผมได้ double team แล้วสบายใจแล้ว
เอาเดมหงาย2เดม ลงไป
26
แล้วก็ยิง2 เดม
20
เอ้ยไม่16 16 16 21
เบอร์เซิร์กดากอน ฮิวทิกเกอร์
ไม่ได้อีกต้องข้างนี้ก่อน
ฝั่งผมได้ยิง พลังตัวคนนี้
5 อันนี้20 25 25 แวน
แวนตี พีจีก่อนพี
ทิ้งก่อน
25
จีเลย
เอาชัวร์เอาชัวร์
ที่บอกกัน
วินได้
11
ไม่มี เทคจากหลุม
ปล่อยเลย
ของคนนี้ ถ้ามีการ์ดเข้าแรมในคนนี้โซนหนึ่ง
อ๋อหมดเงินก็ไม่มีให้เขาเนาะ
กระโดดไม่ใช่บัตหนึ่งก่อนบัตหนึ่งกระโดด จากหลุมแล้วก็อันนี้ถอดโซ
การหนึ่งใบ
หนึ่งลุก
โอเคสามออกไป
คนนี้บวกหนึ่ง
สองใบเลย
เปล่าลืมตามมือ
29แวนนะสกิลโซนหนึ่ง มันบวก6,000 ครั้งคีเดนแต่ไม่มีคีเดนไม่เป็นไรแต่พลังเกิน20,000ได้จั่ว
นึกว่าจ่ายสองใบจะบอกว่าแพง
ไม่ใจร้ายขนาดนั้น
แค่นี้ก็ลำบากไปพอแล้ว
ใช่
เทคยังขัดกันเองเลย
22ไปเลย
ลืมไปจริงๆเมื่อกี้คนปล่อยหลุมให้หมด
โถ5คนนี้ด้วย
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ตัว
อ๋อมันก็ต้องบวกแวนอยู่แล้ว
ไรเพิ่ม
ที่เจ็บแรงนี้
โอ้
เทคครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
เรื่องจัง
ทิ้งพลัง
ต้องทิ้งใครก่อน
พลังข้างครับ
ทำเทคก่อนทำเทคก่อนเก็บเข้าใต้กอง
ที่แรงพลังครับ
ไม่มี
ยิง
มันเอาไปแดกซะ
มือสี่น้อยกว่าจัวหนึ่ง
14
สิบเจ็ด
17 27 27 27 32
32
no no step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 
33 ไม่ใช่
ไป
no step no step ไม่สน
ลงมา
ยัดโซหนึ่ง
เทคแวน
เอ้ยยัดโซไม่ได้นี่หว่า ต้องเก็บไว้ก่อน
ถอดหนึ่ง
ตัวเทพ
เอาโอเวอร์ลอด มายัดเข้าโซ
เทพจริง
ยัดของหรูด้วยอวด
ให้ข้างนี้
อ๋อมันก็ได้โซ 5
ได้ชื่อได้เทค
ไม่ถือดี
ไม่ถึง
แบบนี้เราก็
คนนี้ต่างหากที่ทำไม่ถึง
ตัวนี้ขยับไม่ได้แล้ว
พอครับ โซชาร์จตามจำนวนยูนิตในสนามมี5ใบชาร์จ5
8 8 16 บวก 5 21
ทีนี้คือตาย
อือหือ
3 4
โอเค
22
5
เทคซาลามันเดอร์ใช่ไหมมันชื่อซาลามันเดอร์ปะไม่ใช่
เพราะว่า5 7
ชื่อกีบิล จบ battle ได้ boost มือ4หรือน้อยกว่า ยัด soul van บวก 5,000 van เป็นโอเวอร์ลอดเดอะคอร์สเวลานับ
ผลทั้งหมดให้แวนการ์ด
เท่าไหร่อ่ะ
มือให้นับว่ามี0
ก็บวกไป30,000
บวกเพิ่มอีก5,000 18 8 26
งั้นคนนี้เปิดก่อน
26 2 คริ
23แวนการ์ด
ปล่อยพี่ปล่อย
ตี ขอให้มึงตายจริงๆเหอะรอบนี้3คริพลังข้าง
อ่ะ
ไม่ดิ3คริพลัง van ดีกว่าสวัสดีครับ
48แวนการ์ด
ดิฉันจ้า
พลัง van อีกที
สามคิ
สละเพื่อน
ลงนรกไปซะ
มันลงอยู่แล้ว
โอ้ยูจี
มันลงแล้วแหละ
โอ้
ไม่มี
จะเล่นยังไง
อ่ะ ไปครับเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งกดทิกครับบวก30,000ครับ
มันลง
เป็น 40,000 4 คิแวนการ์ด
มันลงนรกอยู่แล้วแหละไม่ไลฟ์แต่เล็ก
40,000เอง
ถือไว้ทำไมก็
22
แล้วทำไมไม่ไลฟ์เป็นเกโดล่าล่ะ
32 37เท่า
ฮะ
แล้วทำไมไม่ไลฟ์เป็นเกโดล่าล่ะ
ไหร่นะ ให้ 5,000
อยากเล่นอยากเล่นอันนี้อยากเล่นตัว
อ๋ ออยากเล่นเฉยๆโอเค
แค่อยากเล่นเฉยๆไม่ได้ว่า
โอเคโอเค
เฮ้ยมาทัน
เพราะว่าถ้าเล่นนะมัน